Hi everyone เฮ้ย เดี๋ยวกินสละไปด้วย จะคุยเรื่องการไปตรวจโควิด สละลอยแก้ว นี่จ้ะ สละลอยแก้ว คือเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงฝั่งนี้แล้วกันนะ โอเค ว่าเฮ้ยไปตรวจโควิด แฟนพี่อ่ะเขาไปตรวจโควิดก่อนที่จะบิน คือคนไทยคนจีนชาวต่างชาติไปตรงนั้นมาก ก็คืออยู่แถวแถวลาดพร้าว อยู่แถวแถวลาดพร้าว ชื่อยุนจียิน เออ ยุนจียิน ฉุนจียิน น่าจะเป็นฉุนจียิน เพราะมันเป็นตัว S นะ ยุนจี ยุนจียิน เออ ก็คือมันเป็นแลบ เรียกง่ายคือแลบ พูดง่ายที่สุดก็คือแลบนะจ๊ะเธอ แลบก็ จะเป็นแลบที่ตรวจดี ตรวจเร็ว ถูก สามพันห้าร้อย ตรวจทั้งแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร แหย่จมูก ตรวจทั้งเลือด เลือดน่าจะผ่านนิ้ว ผ่านนิ้วมือก็แตะไปแล้ว ก็เหมือนเรา ตรวจเลือดนิดนึง แล้วเขาเอาเลือดไปตรวจ เขาก็จะตรวจ antibody แล้วก็ตรวจไอ้โควิด test ก็คือโควิด test แหละ เขาเรียกโควิด test ก็ แนะนำให้ไปก่อน อ่า อันนี้แนะนำ แนะนำให้ไปก่อน แนะนำให้ไปก่อน กี่โมงฮะ เก้าโมงเช้า สละลอยแก้ว อืม อร่อย <laughs> แนะนำให้ไปก่อน เก้าโมงเช้า ก็จะมีลิฟต์ มีลิฟต์ให้รอ อยู่ข้างล่างนะ แถวแถวอ่ะ ที่จอดรถ อ่ะ มันจะมีแถวแถวที่จอดรถ ไม่ได้ขึ้นเข้าไป ขึ้นไปบนตึกนะ ตึกชื่อตึก พี เอส มั้ง ตึก เค พี เอส ตึก เค พี เค พี เอส ถ้าผิดก็ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้น ขึ้นรูปให้แล้วกัน เค พี เอส เป็นตึก อยู่ข้างล่าง มันจะอยู่แถวๆกับ อ่า ลานจอดรถเลย ก็จะมีลิฟต์ อ่า มีลิฟต์ มีลิฟต์รอ ไปก่อน เก้าโมง แนะนำให้ไปก่อน เก้าโมง เพราะคนเยอะพอสมควร แต่ถ้าใครอยากได้ผลที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ผล วันถัดไป ก็ไปตอนบ่ายก็ได้ หรือยังไงก็ได้ เขาน่าจะปิดประมาณไม่เกินสี่โมงเย็น น่าจะไม่เกินสี่โมงเย็น เดี๋ยวขึ้นเวลาให้ไม่รู้ว่าเขาปิดเท่าไหร่ แต่เปิดอ่ะ เก้าโมงเช้า ก็คือไปก่อน เก้าโมง ตื่นไปก่อน เก้าโมง แล้วไปรอคิว เราจะได้ทำเร็วขึ้น แล้วก็ข้อทำเอกสาร ให้เขียนกรอกเอกสาร พอเราเข้าห้องแลบ เขาก็จะมีที่ให้นั่งนะ ที่นั่งประมาณสิบที่ พอเข้าไปเขาจะเรียกทีละสิบ ทีละห้า หรือทีละสิบ อะไรประมาณนี้ เข้าไปข้างใน แล้วก็ให้กรอกเอกสารว่าคุณเคย มันเหมือนว่าเห็นแฟนพี่เขาให้ดูกรอกชื่อกรอกนั่นกรอกนี่กรอกพาสปอร์ตกรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เคยไปประเทศกลุ่มที่เสี่ยงไหมนั่นนี่เนี่ยเขาก็เหมือนเป็นการแบบเช็คเช็คเช็คประมาณเช็คใส่อีมงอีเมลลงไปแบบเขาจะส่งผลไปทางอีเมลของเราเองคือเร็วมากก็คือเราพาแฟนไปตรวจตอนเช้าเสร็จสับปั๊บปุ๊บประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงเช้าแล้วเราก็กลับมา อีเมลก็จะประมาณหลังจากบ่ายสามเป็นต้นไปอีเมลอาจจะเข้ามาหลังจากบ่ายสามเป็นต้นไปในวันวันเดียวกันวันวันนั้นคือผลมันออกมาเร็วมากเขาน่าจะมีเครื่องตรวจที่แบบนำเข้ามานะ <laughs> เออแล้วก็ตรวจถูกมากแค่ สามพันห้า สามพันห้าร้อย เองนะ ในขอนแก่นยังแพงกว่าเลยอันนี้พี่จริงๆคือพี่น่ะ ถามมาหมดแล้วศรีนครินทร์ก็ประมาณ สามพันหกร้อย แค่ตรวจโควิด test เฉยๆอะแต่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าตรวจเลือดได้ไหมแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ตรวจ เพราะมันเป็นผลแค่ผลการตรวจอ่าแค่แหย่จมูกดูว่ามีโควิดในร่างกายไหมแต่เนี่ยเขาตรวจทั้งเลือดเลยคือตรวจไปถึงในสายเลือดของเราเลยคือเลือดของเราเลยเออมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มัน อ่ามันตรวจค่อนข้าง ละเอียดแล้วก็ดีถูกที่ก็เลยแนะนำว่าไปตรวจที่กรุงเทพเลยทีเดียวจะง่ายกว่าอาจจะแบบก่อนไฟบินเขาจะบอกให้ก่อนเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองชั่วโมงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็แนะนำไปก่อนแล้วก็ จองที่พักใกล้ๆไกลๆไม่ไกลมากแถวๆนั้นนั่งแก๊ปไปก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วก็ไปตรวจแล้วก็ ถือเอกสารนั้นนะปริ้นเอกสารนั้นออกมาปริ้นก็คงจะไม่ยากมั้งโรงแรมอะไรอย่างเดี๋ยวนี้เขาก็ปริ้นให้ได้แล้วอะไรเงี้ยก็แนะนำไปตรงตรงนี้เลยคือดีดีที่สุดอ่ะดีที่สุดคือเร็วดีบริการดีรวดเร็วแต่คนอาจจะเยอะหน่อยเพราะคนจีนเยอะมากคนจีนค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเขาก็จะกลับประเทศของเขาเนี่ยเขาก็ต้องตรวจผลตรวจอะไรตรวจร่างกายอะไรนะ เป็นเป็นอ่าเป็นแลบที่ดีมากแล้วเจ้าของแลบเขาน่าจะอายุเยอะๆแล้วแหละเขาน่าจะได้ภาษาจีนด้วยน่าจะเป็นเชื้อสายจีนเออเป็นหมอเป็นหมอใหญ่คิดว่าน่าจะเป็นคนที่ทำแลบนี่แหละแล้วก็เขาก็พูดภาษาจีนได้ด้วยนะ <laughs> เออก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะคือดีคือรีวิวค่อนข้างดีคนจีนมักจะไปตรงนี้เพราะมันถูกแล้วก็ได้ผลรวดเร็วทันใจมากเออถ้าใครอยากได้ผลก็แนะนำไปตรงที่ลาดพร้าวที่พี่บอกเลยหยวนจีนี่แหละดีสุดๆแล้วถ้าใครจะเดินทางหรือต้องการกลับประเทศไปหาแฟนหรือว่ากลับไปเรียนต่อนั่นนี่อะไรพี่ว่าแนะนำไปตรงนี้นะแล้วเขาก็รับ รับแบบ ไม่รู้ว่าเขารับจำกัดไหมนะแต่ว่าให้แนะนำว่าถ้าไปก็ไปก่อนเก้าโมงไม่ต้องไปจองเขาบอกว่าไม่ต้องจองเลยไม่ต้องจองแต่ เขาก็จะ limit ว่าปิดถึงกี่โมงประมาณนั้นถ้าอยากได้ผลช้าก็แนะนำไปตอนบ่ายแต่พี่แนะนำให้ไปตอนเช้าอ่ะดีที่สุดเพราะว่า รู้สึกคนมันจะไม่แออัดพี่คิดว่าตอนบ่ายๆหรือสายๆอาจจะคนแออัดอะไรอย่างเงี้ยเออก็แนะนำแนะนำแนะนำให้ไป ตรวจตรงนี้เพราะมันได้สองอย่างเลยคือ two in one อะ two in one อะคือตรวจตรวจครั้งนึงอะได้สองอย่างเลยก็แถมถูกด้วยบาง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 ธนาไอ้บางอ่าโรงพยาบาลอะแพงมากรู้สึกโรงพยาบาลเอกชนอะยกยกเว้นโรงพยาบาลเอกชนตรวจแค่โควิด test เนี่ยน่าจะประมาณแค่เจ็ดพันโอ้โหก็เลยแบบแค่ตรวจนี่นะเจ็ดพันนะอะไรอย่างเงี้ยนะมันแพงเกินอ่ะโรงพยาบาลเอกชนมักจะแพงอยู่แล้วขนาดโรงพยาบาลรัฐก็สตาร์ทอยู่ที่ สามพันหกร้อย จน สี่พัน หรืออะไรเงี้ยจริงๆเนี่ยมันก็จะมีที่ที่หนึ่งในกรุงเทพก็มีรู้สึกว่าโรงพยาบาลจุฬาไหมโรงพยาบาลจุฬาก็สามารถทำได้ถ้าใครอยู่ใกล้แถวนั้นแต่พี่ไม่แน่ใจว่าต้องจองไหมหรือว่า walk in เข้าไปเช็คได้เลยแต่วันนี้เขาดีคือเราตรวจแล้วก็ตรวจเลือดเลยทันทีให้เลยปกติคือเขาก็คงจะทำประมาณว่าเขารู้แหละว่ากฎหมายประเทศจีนน่ะเขาต้องการให้ตรวจเลือดด้วยจริงๆมันก็ควรตรวจเลือดด้วยนะเพราะว่าร่างกายแต่ละคนภูมิคุ้มกันแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันบางคนก็อ่อนแอน่ะแฟนพี่เขาก็ตรวจผ่านหมดแล้วก็ตอนนี้นางก็กักตัวอยู่ที่เมืองจีนที่เซี่ยงไฮ้นางกักตัวอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ตอนนี้ก็ใกล้จะครบวันแล้วนางก็จะกักตัวครบสิบสี่วันปุ๊บนางก็ต้องไปจองที่พักหรือโรงแรมที่นึงกักตัวอีกเจ็ดวันกักตัวจะบอกว่ากักตัวสิบสี่วันนะตรวจตรวจอะไรนะตรวจโควิด test เนี่ยคือแบบเอาเข้าจมูกใช่ไหมประมาณตอนนี้น่าจะประมาณเกือบสามครั้งแล้วอะทุกๆห้าวันทุกๆอ่าสิบสองวันหรืออะไรเงี้ยคือตรวจมากกว่าสามครั้งอะแกบอกว่ากลับมาตรวจเยอะมากก็คือเขาค่อนข้างข้างเคร่งครัดมากจริงๆเพราะเวลาเรากักตัวเราอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีเขาก็ต้องตรวจเป็นระยะระยะอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบโอ้โหกักตัวเสร็จแล้วออกไปข้างนอกแล้วก็เป็นอะไรเงี้ยแบบมันซ่อนอาการหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะตรวจเป็นระยะเป็นระยะนางก็กักตัวอยู่ที่นั่นเขาก็มีอาหารให้สามมื้อจ่ายเองก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ก็แล้วแต่โรงแรมโรงแรมดีก็อาจจะสามถึงสี่เอ้ย สามหมื่น ประมาณนี้คือแพงสุดน่าจะมาเกือบ สามหมื่น อันนี้ที่แฟนพี่เขาไปนี่ก็เกือบประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน เงินไทยนะประมาณนั้นนางก็บอกว่าเออประมาณเท่านี้ถ้าอยากได้อะไรก็แค่บอกเขาให้เขาซื้อมาแล้วก็จ่ายให้เขาเพิ่มอะไรเงี้ยเหมือนเราอยากกินอะไรสักอย่างเขาก็เอาใส่มาให้เราอะไรทุกคนที่แบบหมอตรวจอะไรเขาก็จะใส่ พี พี ซี แบบชุดไอชุดชุดกันฝนชุดไม่ใช่ไม่ใช่ชุดแบบชุดชุดทางการแพทย์นะเขาก็จะใส่แล้วก็มาตรวจเราใส่แว่นตรงแว่นตาคือตรวจเขาตรวจเคร่งครัดมากนางก็บอกอยู่ทีนี้พอจากการกักตัวเสร็จแล้วนางก็ต้องกักตัวเองอีกเจ็ดวันแล้วก็ตรวจโควิด test อีกครั้งนึงก่อนที่จะเข้ากลับไปทำงานที่โรงเรียนของนางนางก็สอนโรงเรียนนานาชาติเขาก็เพื่อจะเอาแบบเออว่าพ้นระยะแล้วเพราะว่าเขาค่อนข้างเคร่งครัดมากคือสิบสี่วันบางทีมันอาจจะยังไม่เห็นว่ามันมีโควิดไหมก็ต้องให้อีกเจ็ดวันเพิ่มขึ้นเพื่อแบบเผื่อมันมีอาการตามหลังมาอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนจะเข้าไปไปสอนที่โรงเรียนก็ก็ต้องตรวจโควิดอีกโควิด test อีกทีก็เลยแบบเออก็เข้าใจนะการที่ตรวจโควิดหลายๆรอบเนี่ยมันก็เหนื่อยพอสมควรนางว่าเวลาแย่ทีหนึ่งน้ำตาแทบแตก แบบมันน้ำตาไหลบางทีแบบหมุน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 นางออกบางทีก็หมุนหมุนหมุนแบบน้ำตาแบบเออนางว่าน้ำตาแทบไหลเออนางพูดเลยก็เข้าใจแหละแล้วก็โควิดมันก็ยังไม่หายจากโลกนี้ใช่ไหมล่ะก็ต้องแนะนำว่าป้องกันตัวใส่แมสตลอดเวลาล้างมือให้มันบ่อยๆเออ ถ้าใครจะไปตรวจโควิดก็แนะนำให้ไปที่นี่แหละโอเคถ้าอยากสอบถามอะไรก็ ข้างล่างมีลิงก์ ที่เป็น Facebook ของพี่ทั้งมีทั้งที่เป็นส่วนตัวแล้วก็ทั้งที่เป็นเป็นเพจนะก็กดติดตามให้ด้วยถ้าใครอยากสอบถามอะไรหรือว่าคอมเมนต์ในใต้วิดีโอก็ได้เดี๋ยวจะมาตอบให้โอเค เพราะว่าเผื่อคนอยากถามเออไปยังไงทำยังไง ต้องจองไหมก็ไม่ได้ต้องจองอ่ะไม่จองอ่ะไม่ต้องจองก็ได้เพราะว่าลองไป search ดูใน Google พี่ก็รีวิวให้อยู่แค่ตรวจแค่ สามพันห้าร้อย เราไม่รู้ว่าราคาอาจจะเปลี่ยนแปลง ขึ้นหรือเปล่านะราคาจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่แลบของเขาเขาเป็นแลบอืมเป็นแลบของเขาเองก็แนะนำว่าไปเลยไปกันเยอะๆก็ถูกด้วยก็ ถูกด้วยดีดีกว่าไปจ่าย เจ็ดพัน เหลือเงินไว้แบบเออมาจ่ายค่าห้องค่าห้องก็ดีไม่ดีถูกกว่า เจ็ดพัน อีกนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย